ไม่มั่นใจตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตอนมัดผมมันกางออก <laughs> Hi, I'm Ploy and today I'm coming in for my one month checkup with Doctor Kritsada after having my otoplasty. ปรึกษากับเพื่อนค่ะ แล้วเพื่อนรู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เคยทำแล้วก็เข้ามาที่คลินิกมาปรึกษาคุณหมอค่ะ มั่นใจมากขึ้นค่ะ ตอนมัดผมก็ไม่กังวลเรื่องอะไรแล้วค่ะ คิดถูกมากค่ะที่เลือกมาทำที่โกวิทคลินิกกับคุณหมอกฤษดาค่ะ
เดี๋ยวหมอขอดูแผลอีกทีนะโอเคแผลดีมาก ก็ทุกอย่างแผลนะครับก็จะหายเป็นปกติหลังจากผ่านไปสามเดือนนะครับอันนี้ก็แค่หนึ่งเดือนเองนะครับแต่ว่าก็โดยรวมถือว่าดีมากๆเลยนะครับหลังจากนี้ใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็เรื่องแผลก็ถ้าทาทายาป้องกันแผลเป็นอะไรไปในช่วงสามเดือนก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็การนอนการกินทุกอย่างใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะครับ